Going to work to get it that right. Got me skipping that gratitude. Right. ไปไหนครับคุณชา Sing r o ร d ท่านผู้ชมนักกับรสโชว์นะฮะในวันนี้แน่นอนนะครับวันนี้พาไปขับรถเล่นกันอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้ดูซิว่ากลุ่มไม่อยากชื่อรุ่นกลุ่มเลยชื่อไอหรือว่ารวมตัวกันขับขี่ดูซิวันนี้มีรถอะไรมาบ้างนะฮะเดี๋ยวไปชมภาพสว่างๆกันดีกว่าเนาะ ชมครับกับรายการเวิร์สโชว์นะฮะในวันนี้ครับวันนี้เรารวมตัวกันแล้วนะครับอยู่ที่ทางด่วนจุดนี้ฮะวันนี้สมาชิกเราเพิ่มขึ้น,นคุณผู้ชมครับมีทั้งอีโวลานะฮะของเราเองนี่ครับขอต้อนรับสมาชิกนะฮะคุณสังครับคุณโจนะครับคุณชาครับคุณหันหน้ากล้องหนีทําไมฮะไม่เห็นเราถ่ายคุณสังเลยเออ กอหนุงคุณพัดนะฮะ911ครับ50ปีมีมีอารมณ์ม,มีอารมณ์นี้มาด้วยคุณพัดครับผมสวัสดีครับครับคุณเพียวสวัสดีครับคุณพอชนะฮะใช่ีใต้อตอุมเยออ่เพียวยูโบโครับ ครคและแน่นอนนะฮะพระเอกของเราในคืนนี้ครับ mm hmm. จาก JRM Garage ครับ mm hmm. ดีโบ600แรงมา mm ้านอกจากนั้นเรายังมีไทป่านะครับ จาก S2 m o มอเตอร์โดยคุณโฮมและเสียใหญ่นะฮะอย่างซีรีส์6ครับเดี๋ยวได้คำแนะนำผู้ชมครับไปชมภาพการกับขี่สักครู่

Running from the sirens I'm only to chase my dreams We it this rack game and make my peace Run is a murderer that ain't my feet. But rather than letting anybody take my team First came on the scene It didn't like Harry, the half the rappers to see is spitting light like. Harry, the upper half of the scene is spitting hack Half of them only on the block when they can't rack they ain't rack right. yeah. You don't wanna see none of the team move back Yeah, for the mean move back Yeah, for the mean move back The whole fast tryna make free move back Yeah, for the mean move back One on three and then the team all about. Right? The voter phones just for email down. But the like 990 case, anything goes down. Anybody phones me talking shit. Switch the sim, I don't know who it is. Library phone me talking weird. Switch the sim, I don't know what you did. I know killers, go no, realists Like this, still are all I'm gonna drop the list, I don't give a fuck that is. We're living in the dresses that get no letters. And if all poor case win this, I've been kinda working with I I horsemen.

i When the cheaper you know I rep Tottenham hard. I cop the watches, I cop them yards. The Cops are watching, I watch them cars. Quick turn, you watch them bar. Tryna make it to the top and fast. What I do and what I got, don't ask. No, you wanna keep up with it?

เป็นตัวแรงนะฮะอันนี้ขอนแก่นนะครับกับเจ้าเบนเทจนะวันนี้เ,าเดาจะมาลองนั่งกันนะฮะกับคุณคิวขอนแก่นครับนี่ฮะคุณคิวนะครับคุณเช่าวันนี้เป็นเทสเตอร์อาอหน้าสดครับผมคุณเช่าหน้าสด ก่งกว่าดีกว่านะฮะเราอยู่บนอัสเตนมาตินนเทนะครับน<ด>ี่เราอยู่ในเขาเรียกว่าพื้นที่ของประตูน้ำขอนแก่นนะ,ะคุณพิวพาเราทัวร์นะครับ<ด>ครับพวกเราโอเคครับ แต่เร่งความนุ่มนวลเสียงเหมือนกับเสียงเขาเรียกว่าเสียงผู้ดีนะตัวลิ้นหน้าคุณขูดใช่ไหมมีอารมณ์ดิ้นดิ้นนิดนึงนะท้ายวัๆหน่อยในชะ่ฮะทอกลึกๆก <laughs> น,นุ่มนวลนะ เดียว์ค่อนข้างเกิะชาติหน่อยนะครับนี่เป็นเกียร์ยเบนใช่ไหมฉะนั้นการวิ่งการขับแล้วก็จะเป็นพวก SLS ใช่ไหมฮะอารมณ์เดียวกวันปัดแก่นี่โล่งมากเนาะ หนึ่งชั่วโมงเต็มกับรายการของเรานะฮะได้สาระความรู้ไม่มากก็น,น้อยนะครับผู้ชมสามารถติดตามเว็บไซต์ได้ที่ f a c e b o o k c o m s l s h r e s t s h o w t v นะฮะหรือที่ w o r l d w e b r e s t s h o w k i t v c o m นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์ของรายการของเราผู้ชมอยากจะติชมอยากให้ผมเทสรถอะไรนะฮะไป leave c o m m e n ได้นะฮะแล้วเราก็จะจัดให้ผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับนะ,ะวันนี้เรียกว่าหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอบคุณ ชชแนลไทยแลนด์ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะและขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ชมรายการของเราเสมอมาเท่ากับมการานี้4ปีเต็มแล้วผู้ชมครับแก่ตามกันไปนะฮะตั้งหน้าเด็กยันเหี่ยวเจอแดดไทยรายการหน้ายับชิบไงวอดเนเวอร์ Whatever. นะฮะเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ